คู่กรณีดาราหนุ่มเล่านาทีโดนพุ่งชน ขู่พ่อยศนายพล ชี้หวิดอัดกำแพง จากกรณีนายสุรเกียรติบุนนาค หรือแพนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนักแสดงหนุ่ม ขับรถชนรถยนต์กระบะของนายจตุพลพุทธโกศัย อายุ สามสิบเอ็ด ปี จนได้รับความเสียหายนั้น โดยในที่เกิดเหตุพบว่าดาราหนุ่มเมาสุราวัดได้สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เหตุเกิดเมื่อเวลา สี่นาฬิกาจนถึง แปดนาฬิกาของวันนี้ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานานกว่า สี่ ชั่วโมง โดยมีคลิปเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องใช้กำลังเข้าจับกุม ทางนี้สืบเนื่องจากเมื่อเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ ร้อยตำรวจเอกนิพนธ์พลสวัสดิ์ ร้อยเวรสภ.รัตนาธิเบศรได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันบริเวณใต้ทางด่วนวัดบัวขาว ตำบลบางเขน อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี คู่กรณีทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้ จึงได้เดินทางไปตรวจสอบ ก็พบว่าทั้งสองฝ่ายกำลังมีปากเสียงกัน จึงได้เข้าระงับเหตุการณ์ตรวจสอบที่เกิดเหตุนั้นพบรถยนต์ยี่ห้อ มาสด้า สาม สีดำ ทะเบียน หก กไก่บใบไม้ หนึ่งเก้าสี่สอง กทม ผู้ขับขี่คือนายสุรเกียรติบุนนาค อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งทราบต่อมาว่าเป็นนักแสดง สภาพรถด้านหน้านั้นเสียหายเล็กน้อย ส่วนคู่กรณีเป็นรถกระบะ ยี่ห้อเชฟโรเลตรุ่นโคโลราโดสีขาว ทะเบียน หนึ่ง กไก่คระคัง สามสี่ห้าหนึ่ง กทม ทราบชื่อผู้ขับขี่คือนายจตุพรพุทธโกศัย อายุ สามสิบเอ็ด ปี นักธุรกิจค้าหมูสภาพรถกันชนด้านหน้านั้นมีรอยถูกชนจนแผ่นป้ายทะเบียนหลุด กันชนหลุด กรอบหลุด ไฟตัดหมอกหลุด เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามพาตัวทั้งสองฝ่ายกลับสถานีตำรวจ แต่ดาราหนุ่มนั้นไม่ยอมลงจากรถ ซึ่งหลังเกิดเหตุแม่ของดาราหนุ่มมาถึงที่เกิดเหตุ จึงเกิดการชุลมุนกัน โดยดาราหนุ่มและแม่พยายามขัดขืนเจ้าหน้าที่ตำรวจ จึงได้เข้าจับกุมและใส่กุญแจมือ โดยนายจตุพลพุทธโกศัยผู้เสียหายนะครับ เปิดเผยว่าในช่วงเวลาดังกล่าวตนขับรถมาทำงานโดยจะไปที่ตลาดประชานิเวศ เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ รถของดาราหนุ่มขับพุ่งชนตัดหน้ารถตนอย่างแรง และพยายามถอยรถเพื่อหลบหนี ตนจึงตะโกนเรียกให้หยุด คนขับรถที่ชื่อแพนมีอาการเมา ในรถนั้นมีกลิ่นเหล้าเต็มไปหมด ไม่ลงมาเจรจา ตนจึงโทรหาตำรวจ ถ้าไม่ติดรถตนก็น่าจะชนอัดกับกำแพง หลังเกิดเหตุทั้งแม่และลูกนั้นทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะไม่เป่าแอลกอฮอล์ จนตำรวจต้องใช้มาตรการนำตัวส่งโรงพักและเป่าแอลกอฮอล์สูงถึงเกือบ สองร้อย ในระหว่างที่กำลังยื้อยุดกันอยู่นั้น ดาราหนุ่มได้ส่งโทรศัพท์ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่โทรศัพท์พ่วงกับบลูทูธรถ เสียงจึงดังออกมา โดยปลายสายบอกว่ามียศอะไรนามสกุลบุนนาค และอ้างว่าจะย้ายทั้งโรงพัก ซึ่งในขณะนั้นมีประชาชนและตำรวจหลายนายอยู่ ได้ยินกันหลายคน กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนว่ามันเป็นอุบัติเหตุ เรื่องไม่ได้ใหญ่โต ผิดก็ยอมรับผิดไป ไม่ใช่มาก่อความเดือดร้อน และมาโชว์ power อะไรแบบนี้เพื่อปกป้องลูกแบบนี้อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมด คู่กรณียอมรับผิดชอบ ตำรวจนำตัวส่งฟ้องศาลเรียบร้อยแล้ว ส่วนค่าซ่อมรถตนที่เสียหายนั้น ทางแม่ของดาราหนุ่มยินยอมที่จะชดใช้ให้แทน เนื่องจากประกันรถของดาราหนุ่มไม่เคลมในกรณีที่เมาแล้วขับ นายจตุพลกล่าวต่ออีกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้านั้นถ้าดาราหนุ่มคนนี้ไม่พุ่งมาชนรถตนรถเขาอาจจะพุ่งไปอัดก๊อปปี้กับกำแพงแน่นอนและคงจะเจ็บหนักกว่านี้เพราะเขาขับมาด้วยความเร็วมากๆในซอยเล็กแบบนั้นด้วยตนโชคดีที่ไม่เป็นอะไรเลยส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากพระเครื่องที่ห้อยติดตัวเป็นประจำคือเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคกับพระผงพิมพ์ขี่ปลาหลวงพ่อปานวัดบางนมโคอะไรรถหาเปลี่ยนได้แต่อะไรคนนั้นเปลี่ยนไม่ได้นายจตุพลกล่าวในเบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งข้อหากับดาราหนุ่มว่าขับขี่รถในขณะเมาสุราขับขี่รถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายขัดขืนคำสั่งเจ้าหน้าที่พนักงานหลังตรวจวัดแอลกอฮอล์และสอบสวนเสร็จจึงได้ควบคุมตัวดาราหนุ่มส่งฟ้องศาลแขวงจังหวัดนนทบุรีครับอีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ